สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จเป็นดูการแข่งขันตะกร้อพิเศษครับ3-1ครับ ดูดิครับว่า3-1ใครจะเป็นผู้เป็นแชมป์ครับนี่ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันครับ หมายเลข3ผู้ท้าแข่ง ชิงแชมป์ นี่ครับดูดิครับนี่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับ3-1ครับ คนเดียวก็แย่แล้วครับ นี่ครับ3-1ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ เป็นบุญตาของ FC ครับวันนี้ได้เห็น ฝนก็ลงเม็ดครับ เอาละเป็นคลิปประวัติศาสตร์ครับคลิปนี้ วันนี้เจอ3-1ครับ โอ้ยชนกันเองครับเนี่ยโอ้ยเอาแล้วครับงานนี้ เอาแล้วครับเซียนถล่มทลายแล้ว ของแท้ของแท้นี่3-1ครับ เรียบร้อยครับ <laughs> เนี่ยโอ้โห3-1ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ บุญตาของ FC วันนี้ได้เห็นครับนี่ไม่ธรรมดาครับ นี่3-1ครับแต้มนำ3แต้มต่อเนื่องเลยครับไม่มีขาดตอนเลยสุดยอดจริงๆ หมายเลข3ครับทีมสุวรรณภูมิ นี่ครับไม่ธรรมดาอดีตแชมป์ทั้งนั้นครับ เสิร์ฟเองกินเองชงเองครับอยู่คนเดียวเลย นี่สุดยอด ออกครับ ออกแน่นอน ออกครับ <laughs>
เอาแยกเดี๋ยวมาเลย
นี่ครับ3-1ครับ นะครับ3-1แต้มนำไป0-1ครับ <laughs> ครับประวัติศาสตร์ครับ แข่งกันครับตามข้างสายฝนเลยนะครับ3-1 วัน 0-3 โอ้โหไม่ข้ามครับเสียดายมากครับวันนี้ โบเสิร์ฟไม่ข้ามครับ 3-1โบรับมาเสื้อแดงครับ บล็อกกะมะโอ้โหเรียบร้อยครับส้น 0-1 โอ้โห สุดยอดสุดยอด สวยงามสวยงาม จริงมันน่าจะ2-2แล้วเนี่ย โอ้โหนี่3-1ครับ
วัดกำลังไงวัด power ว่า power มันจะแรงแค่ไหนน่ะ
3-1ครับ สุดยอดนะครับ 3-1 <coughs> ในโลกนี้มีที่นี่ที่เดียวครับ นี่ 3-1ครับ <laughs> แล้วฝนตกแล้วครับ FC อาจจะดูไม่เต็มแมตช์นะครับพอดีฝนตกซะก่อนครับเดี๋ยวกล้องมีปัญหาครับน้ำเข้าครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะซื้อกล้องแบบที่กันน้ำได้ครับทำคลิปให้กับ FC ได้ดูกันเต็มที่ครับ นานๆเราจะเห็นครับ 3-1ครับลงครับ <laughs> นี่มาดูน้อง จัดไปเต็มแล้วในงานนี้โอ้โหกรรมการนี่ นับไม่ทันแล้วกรรมการ เหนียวปันตังเลยเนี่ย เป่งเลงออกครับโอ้ย3-1ยังตื่นเต้นอีกเนี่ย
2-1เหมือนเดิม
เอาละโบรับ เอาครับปึ๊บ หน้าเน็ต ออกป่ะนิดเดียว ลงไหมเพราะมันนิดเดียว มุมมันไกล โอ้โห2-2ก็ตื่นเต้นแล้วครับนี่3-1ครับ
1-2หวานว่าแบบนี้
ว่าเก่งน้อง
หวานว่าแบบนี้โอ้
ว่าเก่งน้อง ทำไมลูกเขา
โอ้ย เสียดายจริงๆเอาแล้วฝนตกแล้ววันนี้ต้องขออนุญาตเข้าร่มครับ
2-1
นักตะกร้อไม่ยอมเข้าครับ อุ้ย โบะโอ้โหสุด
1-2
เอานักกีฬาน้ำนะ นักกีฬาน้ำเด้อ
เอาละโอ้ยโอ้ยเกี่ยวไม่ข้ามครับ
เอาเจมโบเขาเรียกน้ำ
โอ้ยฝนมา
สองนะ
2-1เหมือนเดิมใช่ไหม
เอาละโบรับ โบผมหน้าเน็ตบล็อกอยู่ได้ครับโอ้โห <laughs> โอ้โห
เมื่อเสือนี่เดี๋ยวเอง
โอ้ยมือเสียบก็ได้เนาะ
ให้หรือว่าให้ทั้งทัน ทั้งนั้นเดี๋ยวเยอะไหม
โบเอาความอยู่นี่นะ25 บาท ใส่ในกระเป๋าเลยพี่ เนี่ยสีดำนี่เหรอ
เอาไหมเอาไหม1-2อยู่
ฝนตกครับฝนตกขออนุญาต ภาพอาจจะไม่สวย
1-2
กรรมการยังหลบฝนเลยครับเนี่ย นี่กรรมการยืนทานน้ำอยู่เนี่ยครับหลบฝนเลยเนี่ยกรรมการ
ผลครับเพราะว่ากระหม่อมบาง
<laughs> กระหม่อมบาง นี่แต่นักกีฬาสุดยอดเลยครับ เอาละมาโบบล็อกหน้าเน็ตเปี้ยงไม่ข้ามโอ้ยเสียดายครับ เน็ตไม่ยอมหลบครับ
3-1
มาเลยครับ
ใช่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  ระดับเทพยังแพ้เลย
ผู้ใดนอบัดนี้ผู้นี่เฮ้ยได้
โอ้โหแน่นอนเลย
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
ว่ายไม่ทัน
1-3
ตาย
ตายตายตาย พี่เสวงไม่ลงบ้างเหรอ
ฝีมือระดับเนี่ย
โอ้ย
3-1
เอาแล้ว
โอ้โหดึงหนึ่งเลยนะ
นี่ครับ3-1นะครับ3-1นะครับ โอ้ยไม่ข้าม
4-1
ไม่ได้เกมเหรอ
แต้มล็อก 4-1
เอาละครับฝนตกโอ้ยครับ ไม่น่าเชื่อครับ
ไหลยังกับน้ำท่วมภาคใต้แล้วนะครับ
เกมเท่าไหร่21เหรอ
11เขาได้หาหนึ่งจะน้องหัน
5-1
ตกแล้วยกเลิก
ไม่ยกเขาครับไม่ยอมนักกีฬาไม่ยอม
นักกีฬาไม่ยอม
โอ้ยอมนักกีฬาไม่ยอมนี่ครับ
6-1
กรรมการเนี่ยหลบร่มมาแล้วครับนี่เข้าในร่มแล้วกรรมการกองเชียร์ก็อยู่ข้างในครับนี่โอ้โหกองเชียร์
6-1
อยู่ในนี่กองเชียร์ก็นั่งเชียร์อยู่ข้างใน
ข้าวเช้าเมื่อกี้เห็นแข่งกันเลยวิ่งมาดูเนี่ย
ทนไม่ได้ครับเนี่ย3-1
3-1อยากเห็นอ่ะ
เอาแล้วโบบล็อกอุ้ย
1-6
ยังนักกีฬาไม่ยอม
กีฬายังไม่ยอม
นักกีฬาจะโอ้ย
6-1เหมือนเดิม
ข้าวเช้าไม่ได้กินเห็นมันเตะก็ไอ้มาดูสักหน่อยวะผมจองจะเข้า
โอ้ยโอ้ย
7-1สต็อปไม่ปัดก็ได้
เอาแล้วครับมาเริ่มต้นใหม่ครับ
โอ้โหความคล่องตัว โอ้ย ดีได้นะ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  หวานหวาน เอ๊ะโหดโหดโอ้โห โอ้มัน
โอ้ไปตัดกำลังไกลแท้
มันได้เฮียกับตรงนี้ล่ะ
<laughs> ตรงที่ตรงวิ่งที่วิ่งเนี่ยนะ
ขอโทษคุณมาแมนนี่กันที่กาเมื่อไม่เลยเลย
แต้มล็อกลูกก็ได้
2-2 2-0
แรงกำลังดี
ลากมากินได้น้ำ
ผิดคาดเจอจระเข้ยักษ์เข้า
โบ้ดี
ไม่มาเว้ยติดดิกล่าวว่ามาเต็มที่เลยเมื่อกี้นี่
3-0
เอาแล้วครับโอ้โหสุดดูเดือดเลือดพล่านครับเอา คู่นี้
โหดไปเลย
โอ้
กรรมการที่สิบ่ออกหน้าออกตาปวดสีเส้นเที่ยพอ
เชียร์ฝั่งไหนไม่รู้กรรมการเนี่ย
กรรมการต้องเป็นกลางใช่ไหม
3
รู้สึกกรรมการจะเชียร์
โอ้เสิร์ฟดีเลยวะ
มาแล้วโอ้
3-0 3-0
กูสาโลให้แล้วอ่ะเท่าไหร่ก่อน
3-0
3-0
4-0
ฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้ว ไปเลยเนี่ย
โหดไปโอ้โห
โหดไม่ลง
5-0
โชคช่วย
โอ้ยกขาว่าขึ้นแล้วอ่ะ
ยิงเก่งเนี่ยมันเลยเนี่ยมันเลยพันแล้ว
6-0
ไปออกศูนย์เลย
นี่จะออกศูนย์นี่หรือตัวนี้6-0 7-0
โอเคถ้าเกิดมันมีคนล็อกใช่ไหมตัดไปเลยใช่ไหม
เออนั่นแหละถ้า นั่นก็ล็อกไปไปเลยถ้าได้แล้วอ่ะ
เออ
ถ้าได้เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนเสิร์ฟแล้ว ทีนี้ฝั่งโน้น
0 7
ก็ยังไม่ได้แต้มนะ
เหรอ
ก็คือเปลี่ยน
เออ
ฝั่งโน้นตัวนี้ถ้าทำได้ถึงจะได้แต้ม
เออ
ไม่ได้ก็ต้องได้ต่อเนื่องถึงจะได้แต้ม
ออก 1-7
1-7โอเคเข้าใจละ
1-7
ถ้าไปฝั่งนี้ได้นะจะได้แต้มตลอดเลยถ้าได้
เออเออเออ
นี่แหละเขาเรียกว่าแต้มล็อก
หวานบุญบ้านเฮาแล้ว เฮ็ดยังไงวะ
โอ้ย
7-1
คณะกรรมการมาไม่ครบ
ออก8-1
กลับบ้าน ง่วงมากเลยไม่อาบน้ำเลยนอน ไม้งัดตัวเหยียบก็มีนะครับ
ว้ายออกอีกแล้ว
ออกอีก
9-1
นั่งดีเพื่อน
ด้วย มันนี่เซิร์ฟ
ร้อยแล้วมีแต่การร้อยด้วย
มันนี่สกอร์ 9-1สกอร์เข้าแล้ว
โอ้โห หวดเต็มที่แล้วหน้าแข้งหน้าขาเลย
ไหลแล้ว
ดังปักเลย
โม วันโม
แต้ม10 แล้ว
11เหรอ
นะ แต้ม10แล้วปะ
ไม่ทันครับ
1-0
แล้วน้ำแล้ว
<laughs> โอ้ย เอ๊ะอย่างนี้ล้มตะกร้อว่ะเนี่ยอย่างนี้ล้มตะกร้อว่ะ
ครับเรียน เกมแล้ว มาเสิร์ฟไปเสิร์ฟนึง เสิร์ฟ ลูกสุดท้ายเหมือนเดิม 0-1
อ้าวแดดออกฝนหยุดแล้ว
ต่อลมหายใจได้ไหม ต่อลมหายใจได้ไหม
นั่นน่ะ แป๊ก โอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จบไปเกมนี้ไหมยอมแพ้แล้วนี่โอ้ยอมแพ้แล้วยอมแพ้เปล่ายอมแพ้เปล่า ยอมเปล่า
ใจเปล่า
โอ้โหยอมแพ้แล้วครับยอมแพ้แล้วโอ้ <laughs> ยอมแล้วครับไปแล้วโอ้ไม่ยอมสู้เลย
2-2แล้วนะ
กรรมการว่าไงครับกรรมการว่าไง
กรรมการเดี๋ยวเขาว่าจะ2สู้เปล่าเมื่อกี้ก็2ยังสูสี 2-1ยังสูสี แต่ 3-1สู้ไม่ไหว
3-1สู้ไม่ไหวครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ